ประเทศไทยนำเข้าสินค้าอะไรจากอเมริกาบ้าง จากข้อมูลล่าสุดไทยนำเข้าสินค้าจากอเมริกา มูลค่ารวมกว่า เก้าพัน ล้านดอลลาร์ในช่วง หก เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เก้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ไม่ใช่น้อยๆเลย ส่วนใหญ่แล้วสินค้าที่นำเข้าเนี่ยจะเป็นเครื่องจักรส่วนประกอบในภาคอุตสาหกรรม เครื่องจักรการเกษตรและอุปกรณ์ไฮเทค สินค้าการเกษตรครับ เช่น ถั่วเหลือง ข้าวสาลี และผลิตภัณฑ์จากนม เคมีภัณฑ์และพลาสติก อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เครื่องบิน และส่วนประกอบอื่นๆ ที่สำคัญที่สุดเลย เรือดำน้ำหยอกนะครับหยอก แต่ที่น่าสนใจมากกว่าเนี่ยคือ เอส เอ็ม อี ไทยเนี่ยนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเพียง สองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ แต่ส่งออกไปถึง เจ็ดพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ ทำให้ เอส เอ็ม อี ไทยเกินดุลนะครับการค้ากับสหรัฐถึง ห้าพัน กว่าล้านดอลลาร์เลยทีเดียว ตรงเนี้ยแหละครับที่เป็นประเด็น ถ้าสมมุติว่าทรัมป์ขึ้นภาษีประเทศไทยจริงๆเนี่ยต้นทุนการผลิตในไทยและการส่งออกเนี่ยจะสูงขึ้นด้วย และแน่นอนครับยังไงประเทศไทยก็ต้องตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าจากอเมริกาเหมือนกันทำให้ราคาเครื่องจักรและวัตถุดิบในอเมริกาที่ส่งมาเนี่ยกลายเป็นสินค้าที่มีมูลค่าสูง อุตสาหกรรมการเกษตรหรือเทคโนโลยีเนี่ยจะได้รับผลกระทบโดยตรงเลย เพราะว่าอาหารสัตว์เช่นถั่วเหลืองหรือข้าวโพดจะได้รับผลกระทบเต็มๆ ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคอาจจะสูงขึ้น โดยเฉพาะสินค้าที่ในประเทศไทยเรายังไม่สามารถผลิตได้หรือผลิตยังไม่เพียงพอ การขึ้นภาษีของทรัมป์เนี่ยประเทศไทยได้รับผลกระทบโดยตรงเลยนะครับที่มิจฉาอยากให้เราสนใจกับเรื่องนี้สักนิดนึง เพราะเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยนะครับ ไอ้ทรัมป์ไอ้เวรพี่มิจฉาฝากไว้นะฮะ